นี่คือหน้าตาเก้าอี้นะคะที่โรงงานได้แพ็คของแล้วก็ส่งมาที่ร้านเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้แม่ค้าจะมารีวิวตัวนี้ให้ดูนะคะ ก่อนอื่นเรามาดูเลยการแพ็คของของทางโรงงานนะคะ ที่จะจัดส่งให้ลูกค้านะคะ ตรงนี้คือแบบห่อหุ้มอย่างดีนะคะ ตั้งแต่เบาะที่วางแขนแล้วก็ที่รองนั่งด้านล่างเลยนะคะ แต่ว่าตรงเหล็กอาจจะแบบไม่ได้ห่อให้นะ อันนี้มีฝุ่นนิดหน่อยเราสามารถเช็ดได้นะคะ แล้วก็เขาจะให้ตัวนี้มา อันนี้จะเป็นยางที่จะเอาไว้ใส่ขอบเก้าอี้ด้านล่างนะคะ ตรงนี้ลูกค้าจะต้องเป็นคนใส่เองนะคะ เก้าอี้ barber นะคะ ลูกค้าอันนี้จะเป็นแบบตัวล่าสุดที่แม่ค้าเอามาโชว์ที่หน้าร้านนะคะ อันนี้จะเป็นทรงวินเทจนะคะ แล้วก็เพิ่มปักหมุดนะคะ ปักหมุดตรงนี้นะคะ ตัววินเทจนะคะ ตัวนี้ราคาเริ่มต้นที่ 5,800 บาทค่ะ สามารถปรับที่หัวเบาะได้นะคะ เดี๋ยวแม่ค้าพาไปดู เวลาปรับนะคะว่าจะทำยังไง ก็จะกดปุ่มด้านหลังนะคะ ปรับตรงหัวเบาะก่อนแป้ง <laughs> กดปุ่มด้านหลังแล้วก็ดึงขึ้นนะคะ พอถึงตรงไหนที่เราต้องการเราก็ปล่อยแค่นี้เองค่ะ แล้วก็ถ้าจะเอาลงก็ทำเหมือนเดิมนะคะ กดปุ่มด้านหลังแล้วก็ดันลงค่ะ ปรับได้ตามใจชอบเลยนะคะ ตัวนี้ปรับได้ถึง 9 ระดับเลยนะคะ แล้วก็ด้านบนตรงนี้ก็จะมีปักหมุดให้ด้วยนะคะ แล้วก็ตัวนี้สามารถปรับนอนได้นะคะ อันนี้คือ เราปรับลงมาแบบนี้แล้วเราก็ดันลงไปด้านล่างค่ะ ตัวนี้ปรับนอนได้ 180 องศาเลยนะคะ พอปรับนอนปุ๊บเราก็จะปรับตัวนี้ขึ้นเพื่อล็อกนะคะ ตัวล็อกตัวนี้นะคะจะทำให้เก้าอี้ไม่ขยับนะคะ วิธีเอาขึ้นก็เหมือนเดิมค่ะลูกค้าคือปรับตัวนั้นลงแล้วก็ดึงขึ้นค่ะ พอดึงขึ้นเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ล็อกด้านข้างนะคะ ใช้งานง่ายมากเลยนะคะ ผู้หญิงดันก็ได้ เพราะว่า ตัวนี้ตะกี้ก็ใช้น้องพนักงานที่เป็นผู้หญิงนะคะทำให้คือดันขึ้นง่ายนะคะ ไม่ต้องใช้แรงมากนะคะ ตรงนี้สามารถห้อยไดได้ด้วยนะคะ แล้วก็มุมนี้ก็จะมีด้านข้างที่สามารถห้อย ปลั๊กไฟได้หรือห้อยอุปกรณ์ได้นะคะ อันนี้ด้านล่างนะคะก็จะมียางแบบนี้แถมมาให้นะคะ ซึ่งพอลูกค้าได้รับของแล้วลูกค้าจะต้องเอายางไปใส่ตรงฐานตรงนี้นะคะ ค่ะก็มีประมาณนี้นะคะ เก้าอี้ barber นะคะของที่ร้าน ลูกค้าสั่งสีสั่งขนาดสั่งสีสั่งลายตรงนี้ได้ สั่งปักหมุดได้สั่งดึงกระดุมก็ได้นะคะ ตามใจชอบหรือไม่ชอบทรงนี้จะสั่งเป็นทรงอื่นก็ได้นะคะ สามารถดูรูปเพิ่มเติมได้ที่อัลบั้มนะคะ เพจนะคะ ชื่ออัลบั้มว่าเก้าอี้ barber นะคะ ค่ะโอเค เดี๋ยวยังไงแม่ค้าขออนุญาตจบวิดีโอเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าใครสนใจก็ทักมาสั่งซื้อได้นะคะ ที่เพจ ST HairClipper ค่ะ